หัวท้าย
ไปครับ
นี่เป็นการใส่อะไหล่ PE นะครับ อย่าสั่นครับอย่าสั่นมือเฉยๆครับ อันนี้ช่างมหาครับนั่นช่างเบียร์ครับ
เย็นนี่จะสั่นกว่านี่อีก
เดี๋ยว
กลับมืดด้วยดิ
ดูช่างมหามือสั่นรุนแรงนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรครับ
มันดูอะไรตั้งหนาวะอ๋อ
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
อ๋อคือเบื้องหลังมีเบื้องหลังนี่เองโถปฏิโถปฏิเถ
เหมือนไอ้ฮะเหมือนไอ้เบียร์เมื่อวานอะใส่ไม่เสร็จสักทีอะแม่งดูแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บหันแม่งเป็นช็อตเลย
มันเอาหน้าไปพิงกับแอร์เลยมันจะเข้าไปในความร้อนนะ <laughs> อันนี้คือการใส่อะไหล่
ได้ไหม
PE นะครับ
เออโอเค
อันนี้ใส่ง่ายของไอเบียร์มันใส่ง่ายมันไม่ต้องมาถอดอะไรนั่นออก
ใส่ไว้กัน ใช่เป็น
ลูกยาง
ดีนะแบบเนี้ยดันเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ชุดมันอะ เออทำไมเขาไม่ชุดซื้ออย่างเงี้ยใส่
ไม่ต้องใส่ลูกยางใช่ไหมไม่ต้องถอดออกแค่สวมอย่างเดียว
ไม่ต้องถอด นี่เป็นการสาธิตใส่ข้อต่อ PE นะครับ จาก ช่างมหาเทมูฮัมหมัดนมทาคนจนครับอันนี้ระวังหัวด้วยนะครับ หัวใครหัวมันครับหัวมันหัวเผือก
เอาไว้ปลายๆหน่อย เออนั่นแหละ
มันจะได้พลิกปั๊บเข้ามาเลย อันนี้ยัง
คาไว้เข้ายากวะ
ไม่เท่าไหร่ได้
เข้าก็ได้ก็
อันนี้เอาไว้ห่างๆเนี่ย
คาไว้แบบเนี้ยเบียร์ยกมานี่เบียร์
อันนี้เอาอยู่เนี่ยมันถูกต้องแล้วอย่าเข้าไป พอมันเข้ามันจะดันไอ้ตัวนี้จะวิ่งไปหามันเองโดยอัตโนมัติ มันชนแล้วมึงถอยเอาอีกถอยไปขาวอีกอันไอ้ขาวมึงเข้าใกล้ไป
อันนี้เข้าไปอีกอ่ะ
ถอยไปอีก ยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งดี
สามตาเรากลับมาเป็นข้องอได้ไหม
อันนี้ได้ใช่ไหม
ชนยังไม่เข้าไม่เข้ายางไม่ปิ้น
มันมีปัญหาแล้วมันปนกันแล้ว บางอันก็ลูกยางใหญ่กว่าด้วย
ใช่
ถ้าตัวนี้เข้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ได้ป่ะบอล
ได้
ตอนแรกยังได้เลย
อย่างนี้ได้ใช่ปะ
ได้ก็หมุนเข้าดิ
ดันเข้าไปสุดเลย
ลองหมุน
สุดแล้วสุดแล้ว
สุดยัง
ถ้ามันผ่านลูกยางไปได้ลูกยางเข้าเบ้าได้ป่ะ
สุดแล้วต้องเอานี้เข้าไปดิ ต้องหมุนเข้าด้วย ลูกยางขาวๆดันเข้าไปอีก ยางซุปเปอร์ลีนเนี่ย
มันลงต่ำไป
หมุนเข้าไป อันนี้มันสุดแล้วมึงแค่ยางขาวๆเข้าไป
มันลงต่ำไป
อันนี้ไปวางไว้ตรง PVC เราที่บอล
ต้องกะระยะให้มันได้
นั่นแหละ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 อันนี้นั่นแหละ
วาวกับน้ำยาวาง
นั่นแหละ
ได้ไหม
ยังไม่เข้าจะเพิ่งตอบ
ได้ ได้สองข้าง
อ่ะอีกทางใส่เข้าไป
ตะกบไว้แล้วกัน รู้ว่าตัวสามตามา เนี่ยที่มีสามตาไม่ตัวคาอยู่เนี่ยเออนั่นแหละนั่นแหละเอื้อม
ชุดหนึ่ง
โอ้รุ่นนี้มันจะคาเลยแต่ละรุ่นมันก็ใส่คาไว้เลยอะเอาออกไม่ได้ ถ้าหนูไปวาง ตัวนี้ได้ป่ะล่ะบอย
กำลัง
ตัวนี้ไม่ได้เลยยางมันใหญ่
ครับ
ซื้อโอลิงใหญ่ อันนี้เอาขึ้นรถไปไว้เลยใช้ไม่ได้ จะได้หาซื้อมาให้มัน แล้วซื้อข้าวมาให้ป้าด้วย
พาไม่ไปนั่งกินน้ำตกอ่ะ
ไม่
เนี่ยใกล้ๆไปนั่งกินเนี่ย
หรอกมันจะได้อยู่ทางนี้แหละ พากันไปกินก็ซื้อใส่หอมมาแล้วกัน ข้าวเหนียวก็ได้ นี่มันไม่สะดวก เนี่ยมันไม่ใช่ของมันถ้าของมันมันต้องใส่ให้เป๊ะเลย
ใส่ได้ผม
อย่าฝืนมัน
ยังใส่ได้เลย
ไม่ฝืนหน่อยๆได้อยู่
จะได้จดอะไรไว้ก่อนให้มันขาด
ติดไอ้นี่ใส่
เมื่อกี้พี่ยังใส่ได้เลยน้อง
แต่มันลำบาก
สามตาเกลียวในมันจะเป็นรถนะหนูไม่ใช่ตรงนะ
เอ อนั่นแหละ
รถสี่หุ่น หกลงสี่บอกเขา
แต่มันเป็นเกลียวในใช่ไหม
ใช่เกลียวในตัวรถ ทำยางไปก็ได้ไหมกินเขาไหมนะ
มันไกลๆเองไงย่างมาก็ได้
แต่ป้าเดินไปเลยนั่งกินก่อน
ส้มตำน้ำตกกับป๋า
เขาจะซื้อนี่กินเขาซื้อไม่เขากินสิ เขาจะเฝ้าของไงเขาอยากจะเฝ้าของเลยเขากินนี่
อ่ะทำไมอ่ะ
ป๋าจะกินอะไรอะน้ำตก
จะอยู่จะจดของ
เออ
ถ้ามันมีสำเร็จข้าวสวยกับข้าวกะเพรามันมีอาหารตามสั่งก็
ไม่มีครับ
นั่นแหละหาไม่มีไง นี่แหละที่บอกอ่ะมันหามันไม่มีเนี่ยแหละตรงเนี้ยเส้นเนี้ยไม่มีเลย
ก็ซื้อน้ำตกหมูมา
ถ้าย่ามมันยกมือเนี่ยนะครับ อยากให้มันเสร็จวันนี้เราไม่ต้องมาอีกแล้วไง
ไอหมุนไม่เข้า
มันยังไม่เข้าเนี่ย
ทีนี้เรา ต้องเตรียมการให้มันครบอ่ะ
มันยังมันแค่เกินไป
ไม่สุดนะ
อันนั้นยังไงนี่เลย
อย่าโดนใจเย็นๆเลย
ไม่ได้ร้อนมันไม่เข้า
นี่มันเนี่ย
เนี่ยมันชนแล้ว
ทำงานกลางคืนป้าจะกังวลมาก
พี่ยังเข้าเลย
กังวลอะไรวะกลัวของมันขาด เดี๋ยวมาเก็บเทปร้อยหนู เฉพาะเทปพันเกลียวร้อยเข้า
ช่างโต้งกำลังลงมือเองนะครับ
เนี่ยในนี้เก็บไม้หมดเลย
เฮ้ยตอนแรกมันเข้าได้อะ
ถ้าเทปเราร้อยเข้าไป เข้าใจยัง เฉพาะเทปพันเกลียวมาหมด
เข้าไหม
เข้าแล้วเนี่ย
เลยเนี่ย
นี่ช่างโต้งใส่เข้าไปแล้วครับ
แน่นเลย
ใช่ได้
โอเคจบ
ทำตังมันเหลือจักร้อยนะพอกินเขาวพ่อด้วยนะ5 คนนะ
อยู่หน้ารถไปดูดิ นี่ก็คือการ ลองอะไหล่ PE นะครับ ท่อ PE ท่อน้ำสีดำนะครับ ที่ มีความเหนียวคงทนกว่าท่อ PVC ทั่วไปนะครับ รถเหยียบไม่แตกครับ ทุบก็ไม่แตกครับ ก็เราจะมาวางระบบกันที่นี่ครับร้าน กาแฟนี่ครับข้างหลังนี่ ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ครับแต่คนเข้าเยอะมากครับวันหนึ่งเข้า รถเต็มลานรถครับ ลานจอดรถประมาณ100 คันได้ปะเนี่ยโต้ง100 คันได้ไหม ประมาณ100 คันครับเต็มเลยครับร้านกาแฟขายดีมากครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม รับฟัง นี่คือการ ทดสอบอะไหล่ PE ครับเพื่อเราจะวางท่อระบบน้ำ เราต้องวางแผนงานก่อนครับถ้าไม่ทดสอบแล้วว่าตอนถึงเวลาทำงานจริงๆมันจะเข้าลำบากนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ สวัสดีครับ